โอเค พี่จวงเปิดไมค์ด้วยครับ
โอเคค่ะ ประมาณนี้ได้ไหมคะ กับคารวะอาจารย์หมอเขียวค่ะ คารวะผู้รู้ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ชื่อประภัสสรชาญชัยชูจิต ชื่อเล่นจวง ชื่อทางธรรมเพียรพิมพ์พุทธค่ะ อายุ ห้าสิบแปด ปี เป็นนักศึกษาอริยปัญญาโท อยู่กรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้จะ มาพูดเรื่อง ทุกข์หายฉับพลันนะคะ คือจริงๆในในช่วง ห้าหก เดือนเนี่ย มีทุกข์ อยู่ไม่กี่เรื่องเองอะค่ะ เรื่องหลักๆก็คือ สืบเนื่องจากการเสียชีวิตของพี่สาวนะคะ แต่จวงไม่ได้ไม่ได้ทุกข์กับการจากไปของพี่สาว เพราะว่าเอ่อเราคิดว่าเราทำทำดีที่สุดสำหรับเขาแล้วนะคะ แต่ทุกข์ที่มันอยู่ในใจเราก็คือการที่ เอ่อครั้งที่แล้วก็สอบเรื่องนี้ค่ะ แต่เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกัน <laughs> ก็คือบอกแม่ไม่ได้นะคะ เพราะแม่มีอาการทางหัวใจกับเป็นเป็นคนที่วิตกกังวลนะคะ ถ้านิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็จะคิดและนอนไม่หลับ แล้วอาการที่แม่จะเป็นก็คือเหมือนกับ เหมือนคนหายใจไม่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 สะดวกอะค่ะ เหมือนกับเหมือนกับเออเขาเรียกว่าอะไรอะจะมีเสียงเวลาเขาหายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็ก็ห่วงเขาตรงนั้นนะคะ ก็เป็นทุกข์ตรงนั้นว่า เออมันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กที่ว่าลูกของแม่คนนึงเสียชีวิตไปแล้ว แล้วเราจะปิดบังไม่บอกใช่ไหมคะ เราก็ทำไม่ได้ เราก็ก็คิดอยู่อะค่ะ ว่าจะทำยังไง ทันทีที่เราเรารู้สึกว่าเราบอกแม่ไม่ได้อะค่ะ เอ่อจะย้อนนิดนึงว่าอดีตนี่ก็คือเป็น ฉายาปรับเซียนท่าพระจันทร์นะคะ ก็คือจะมีอาการทางคอบ่าไหล่ แล้วก็ต้องไปนวดที่ท่าพระจันทร์เป็นประจำ พอเจอแพทย์วิถีธรรมก็คือหายไป หายไปนานมากแล้วค่ะ อาการเหล่านี้กลับมาหมดเลยค่ะ แค่แค่เราคิดว่าเราบอกแม่ไม่ได้ เรื่องพี่สาว ทันทีค่ะ คอบ่าไหล่นี่คือปวด กลับมาเหมือนกับเมื่อเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วที่ที่ก่อนเราจะพบแพทย์วิถีธรรมเลยนะคะ แล้วก็เป็นอย่างนี้อยู่ค่ะ อยู่ประมาณ เอ่อสองวันจนจนถึงถึงวันที่เรากล้าที่จะบอกกับแม่ค่ะ ว่าตัดสินใจแล้วล่ะว่าโอ้โหเราเราอย่างนี้ไม่ได้ เพราะตอนนี้นอกจากเราทุกข์ใจเรื่องบอกแม่ไม่ได้แล้ว ตอนนี้ทุกข์กายก็มาแล้วใช่ไหมคะ ก็ แค่คิดอะค่ะว่า เดี๋ยวเราต้องบอกแม่แล้วนะ เชื่อไหมคะ อันนี้เป็นเรื่องที่แบบตัวเองเจอแล้วแล้วแล้วมหัศจรรย์ใจตัวเองมาก แค่เรารู้สึกว่าเราเราคิดจะบอกแม่ค่ะ อาการต่างๆ เราก็เริ่มรู้สึกว่าเหมือนมีครกที่มาวางอยู่บนไหล่เราเนี่ยค่ะ มันค่อยๆเหมือนกับมีใครมายกออกไปให้เราอะค่ะนะคะ ก็เลยมานั่งคิดว่า เออซึ่งตอนนั้นอาจารย์ยังไม่ได้พูดเรื่องเรื่องทุกข์เฉียบพลันนะคะตอนนั้นอาจารย์ยังไม่ได้สอนนะคะเราก็ แต่เราก็ไม่ได้ไปนึกถึงตรงนั้นแต่เราก็มานั่งว่าเอ๊ะจริงๆแล้วที่อาจารย์บอกว่าเอ่อทุกข์ทางใจเนี่ยมันมันใหญ่มากใช่ไหมคะมันทุก ทุกข์ทางใจนี่มันคือมันยิ่งใหญ่กว่าทุกข์ทางกายเยอะมากอันนี้ค่ะลองคุณพิสูจน์ได้เลยว่าแค่แค่เราอะค่ะคิดว่าพรุ่งนี้เราต้องคุยกับแม่แล้วแต่จะหาวิธีไหนคุยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ไอ้ที่มันหนักๆอยู่ตรงนี้ค่ะมันเหมือนกับมีมีใครอะค่ะมามายกออกไปให้เราเลยอะค่ะนะคะก็คือ เอ่อห้าหกเดือนนี้ก็จะมีเรื่องเรื่องของที่เกี่ยวกับพี่สาวค่อนข้างจะเยอะที่ก็นับว่าเป็นความโชคดีของตัวเองเหมือนกันว่ามาทำให้ได้มาสอบเรื่องสภาวธรรมเรื่องอะไรของค่ายวิถีธรรมได้ค่อนข้างจะเยอะ นะคะอันนี้ก็เอ่อคงจะประมาณนี้ค่ะเพราะว่า ก็ทุกวันนี้ก็อาการเหล่านี้ก็ไม่มีแล้วค่ะนะคะเซียนท่าประจันก็โดนยาเก้าเม็ดป่าไปหมดแล้วนะคะก็ประมาณนี้ค่ะค่ะสาธุค่ะ
จะป่วยจากอาการตัวเองเหมือนพี่จวงก็กลัวว่าแม่จะป่วยจากการเล่าเรื่องพี่สาวนะคะแค่เราคิดแค่จะจะบอกอะทุกอย่างมันก็เหมือนหายฉับพลันเหมือนจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
คือมันเป็นอาการทางใจที่เติมเข้ามาล้วนๆเลยคือก่อนหน้านั้นเนี่ยเราของเฉงเนี่ยก็คือเราก็ทำสมดุลร้อนเย็นมาดีนะป่วยเนี่ยเรายิ่งดูแลตัวเองนะศาสตร์เรารู้ทำทุกอย่างที่เป็นวัตถุดีหมดแล้วอะเหลืออยู่เรื่องเดียวเนี่ยแหละมันชัดนะว่ามันเป็นเรื่องนี้แหละ แต่มันทำใจยากใช่ไหมพี่จวง
แล้วมันก็ประ ใช่มันประหลาดนะคะเฉงคือมันเหมือนกับอยู่ๆเหมือนใครเอาอะไรมาทับเราทันทีอ่ะจากจากที่เดิมเราไม่ได้เป็นอะไรเลยนะคะพอมันกังวลขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
เหมือนเขามี
มันเหมือนกับ จิตใต้สำนึกเก่าๆเนี่ยไอ้ที่เราเราป่วยด้วยสาเหตุอะไรก็จากการที่คอบ่าไหล่ใช่ไหมคะมันมาทันทีเลยค่ะไม่ไม่ได้คิดเลยนะคะว่าไอ้ที่มันหายไปแล้วเนี่ยมันจะกลับมาได้เร็วขนาดนี้ <laughs> คือแบบแบบทันทีทันใดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าเป็นทั่วไปว่าเราอ่ะไปทำอะไรที่ ผิดปกติใช่ไหมคะไปโหมงานหรือไปยกไปขุดดินไปอะไรเราก็จะรู้ว่าเอ้ยเดี๋ยวอาการเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นแต่นี่ไม่มีเลยค่ะคือปกติธรรมดาแค่แค่กังวลแค่นั้นเองว่าบอกแม่ไม่ได้มาทันทีเลยค่ะเหมือนคกหนักห้าสิบกิโลอยู่บนไหล่สองข้างเลย กับทันทีที่เราคิดว่าเราบอกก็เหมือนกับมีมีคนมีท่านที่ใจดีมันยกออกไปทันทีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็ก็พิสูจน์ได้ค่ะนี่พิสูจน์เรื่องเรื่องใจกับกับเอ่อเรื่องราวของพี่สาวมานี่คือหลายเรื่องมากนะคะสอบครั้งต่อไปยังคงจะต้องพูดเรื่องนี้อีกค่ะอีกหลายเรื่อง ค่ะ
ค่ะนะคะฟังหลายๆเรื่องนะคะเราก็จะเริ่มไม่คาใจนะคะกับเรื่องที่แบบว่าเหมือนอัศจรรย์ของแต่ละคนจริงๆมันมันไม่ได้อัศจรรย์หรอกมันเป็นเรื่องของพลังของการทำได้นะคะ ถึงรู้ว่าไอ้คำพูดที่เราพูดกันเนี่ยกว่าจะบอกพี่จวงจะบอกแม่ได้เนี่ยทวนแล้วทวนอีก สามสี่ วันของเฉงกว่าที่จะบอกพ่อได้เฉงก็สิบวันเฉงนับวันทุกวันเลย กว่าที่จะพูดได้เนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะคะ มันได้ล้างอะไรหลายอย่างตรงนั้นนะคะ มันไม่ใช่แค่คำว่าบอกพ่อหรอกนะคะ เหมือนกับที่พี่จวงได้บอกแม่นั่นแหละค่ะ เราไปฟังท่านอื่นดีไหมคะ ค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปขอเชิญคุณณัชชาพัฒน์เลยครับ